สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและก็ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ มาพบพอกันวันที่วันที่อย่างน้อมื้อนี้ <laughs> หากระฟื้นนะหากระฟื้นโอ้สิบหกหวยออกแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะโอ้เฟรนเลขถึงหวยนะครับ สิบหกตรงกับวันพุธเนาะ เดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะพี่น้องเด้อหมานบ่ผู้ใดหมานบ่ ลุงตู่ก็เจ๊งคือเก่าครับพี่น้อง อ่านี่คันนี้จะเป็นรถลุงตู่ครับแต่ก่อนสิเป็นนึกถึงโสมต้องโสมเกาหลีตังกุยจับนะ ปีนี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับวันนี้ครับ แน่ <laughs> YouTube มาแล้วยูทูบเบอร์มาแล้วทั้งนั้นก็ <laughs> โอ้ปีนี้รถลุงตู่คืออลังการเลยครับปีนี้ครับ รถเก่าอยู่ครับแต่ว่าสติกเกอร์งามครับนี่ ปีนี้มา โสมโอทีชีวิตโอเลยนะครับพี่น้อง โสมในรูปแบบใหม่ครับพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านเพลงยางคักได้บัตรนะครับ แบบนี้แม่แม่มันจะคือรถหมอลำครับพี่น้องนี่ มีรูปติดย่างดีได้บัตรนี้ครับสี่หนุ่มไอ้สองสาว สองหนุ่มครับ มีหนุ่มโจแล้วก็แอนอรดีแล้วก็วัดศิวดลพรวิรดีครับพี่น้อง โอ้งามงามงามเลยครับ แต่ว่าอีกสองคันเหมือนบ่มีบ่ครับ
อะไรครับ
อันอีกสองสองคันเนี่ยไม่มีรูปใช่ไหมครับ
บอกเลยมีแต่
มีมีแต่อันนี้อย่างเดียวใช่ไหม
ครับผม
อะไรครับเนี่ยติดติดอะไรดิ
น้องชมพู่
ไม่ไม่เป็นเป็นเป็นอะไร
ไอ ไอคิวมี อะไรคิว
คิวอะไรนะ
อะไรนะเดี๋ยว
อันนี้จะเป็น
คิวคิวคิว
คิว ซี บ่
คิวซีครับ
คิว ซี บ่อันนี้จะเป็นรูปน้องชมพู่ครับคันนี้
อะไรคิวมินซีเออ
ฮะ
คิวมินซี
คิวมินซี
ครับ
สองคันติดเหมือนกันบ่
สองคันครับผม
ติดติดว่าติดคิวมินซีติดสองคันบ่ครับ
ใช่ครับ
โอ้ นี่ แล้วครับวันนี้ครับ
พยายามครับ
นั่นคนติดมาจากไหนนะครับมาจากกรุงเทพเป็นบ่ครับ
บอยขอนแก่นเท่านี้เหรอครับ
โอ้
พ่อไก่พ่อไก่
นึกว่ามาจากกรุงเทพเนาะ สมพ่อว่า เห็นรถไปติดอยู่กรุงเทพประมาณหัวกากนึกว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพเนาะ ปีกายพนักงานมาจากกรุงเทพผมได้มาติดครับ ทีนี้จากขอนแก่นเราครับทีนี้ครับ ผู้ใดครับ โอ้ ทีมงานยิ่งตรงมาจากกรุงเทพครับ <laughs> อยากมืดนะจะหน่อยพี่น้องหากระฟื้นไหม หลังจากที่เดินทางมาจากพุ่นครับ แบตเตอรี่ก็เมิดว่าจะไล่สวดให้เบิ่งครับไม่ได้ไล่ไล่ครับ แบตเตอรี่ก็เมิดคนกันนอกโอ้ยตื่นขึ้นมาบัดนี้ค่ำพอดีครับพี่น้อง ค่ำมาเลยเบิ่งเอาไปเบิ่งรถจังหน่อยก่อนนะแต่มันสิทันอยู่บ่เนาะ พรุ่งนี้น่าจะทันอยู่เนาะพี่เนาะ
ครับ
พรุ่งนี้น่าจะไปทันอยู่พรุ่งนี้เนี่ย
เร่งเร่งคืนนี้แหละครับ
เร่งโอ้รถรถเก่าแต่สติกเกอร์สวยนะพี่น้องเนี่ย <laughs> เออโอ้ย ห้างก็มูครับ อันฝั่งนี้ก็ได้ครึ่งอันอันรถจะเป็นรถปลาอำนาจครับนี่ครับ รถปลาอำนาจสหาก็ได้ครึ่งหนึ่งครับเพราะว่า มาเล็งรถลุงตู่ก่อนนะยามมันบ่แล้วเพราะว่า เพิ่นว่าไอ้อิหยังก่อไอ้ รถปลายุทธแต่มันออกสายได้นะครับ แต่ว่ารถลุงตู่เนี่ยมันต้องได้ออกเดินทางจากสองโมงเพราะว่าจะต้องมาติดตั้งเวทีครับ อ่ะสสวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสวัสดีครับ
เด็กสกล
เออ ยูทูบเบอร์เจอกันครับพี่น้อง รถปลาหน้าเนี่ยไม่ได้เข้ามาครับเพิ่นนี่ เพราะว่าเพิ่นว่าเสียลูกน้องเข้าบ้านแล้วก็ไปรายงานตัวแล้วก็เสียรถไปล่างบ่มานะครับ อันนี้สิเป็นอึ้งปอครับคันนี้ครับพี่น้อง โดยรอบๆก็ คือเก่ายังมาแล้วปานใดพี่น้อง อ่าอิหยังห้องว่าอิหยังก่อนฮะ ไอ้บ่อาณาเขตสาวน้อยเพชรบ้านแพงอาณาจักรเนาะอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะ เพราะว่า เพิ่นสิรองงบประมาณอยู่เพิ่นสิซื้อที่ฝั่งนี้ต่ออีกครับ โอ้กว้างนะบัดนี้เปิดวงปิดวงอยู่นี่ครับพี่น้องบัดนี้ ทางนี้ก็สิเป็นโรงครัวครับ โอ้เพิ่นสิบ่ให้สิบ่เพิ่นคือติดป้ายไว้อย่างดีพี่น้องนี่ ห้ามไลฟ์สดห้ามถ่ายรูปห้ามอะไรบันทึกวิดีโอตายแล้วพี่น้อง <laughs> แฟนคลับ พี ซี ก่อนๆก็มาให้ถ่ายเบิ่งได้เห็นป้ายก็เลยบ่กล้าครับ มารอบนี้ก็มาถ่ายรถก็ถือโอกาสถ่ายเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง <coughs> โอ้ห้องเนี่ยใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้จะเสร็จแล้วครับ สวยหรู คืออลังการแท้ห้องพักนี่สุดยอดจริงๆครับ เมื่อเช้านี่คุยกันมันก็สิเฮ็ดเป็นรถหกล้อสองชั้นครับพี่น้องนี่ ก็สิเฮ็ดอีกชั้นหนึ่งเชื่อมให้สร้างสุขสร้างเชื่อมแล้วก็ให้คนมงคนว้อยนอนเทิงๆครับนี่ เป็นชั้นเลยครับนี่ โอ้ยซื้อเลขซื้อหวยก็บ่ถูกโอ้ยหมดหลายงวดเลย หวยดังๆอันเขาว่าถูกซุงวดทุกงวดมาเฮามาซื้อก็บ่ถูกคือเก่าครับพี่น้อง จักจังได๋เดี๋ยวนี้ โอ้หรูเว้ยห้องน้ำ ห้องพักห้องน้ำ หรูกว่าทางในหลายเท่าครับพี่น้อง กำแพงล้อมรอบอย่างดี มีบ่อพร้อมไหมครับบ่อแต่บ่แม่นบ่อเลี้ยงปลานะครับพี่น้อง <laughs> บ่อกักเก็บน้ำเสียครับ เพราะว่าเพิ่นนั่นบ่อยากให้น้ำ ที่ว่า เฮ็ดเสียสกปรกแล้วเนี่ยเอาออกไปใส่ให้นาเพิ่นนั่นนะครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยเฮ็ดบ่อไว้ อันนี้ก็ คันบ่มีบ่อนี่ก็ห้วยใช้ประโยชน์พื้นที่ได้หลายเติบเลยครับพี่น้องเนี่ย แต่ว่าก็ อยากให้ชาวบ้านเพิ่นนินทาอย่างว่านะครับพี่น้องก็เลยเฮ็ดบ่อให้น้ำเสียอย่างไรต่างๆไหลลงนี่หมด บ่อพักน้ำครับ โอ้รายการรายการ เฮ็ดโดมหลังบางใหญ่เลยนะครับ อืมผู้ใดมาจากยโสธร เลยเนาะอาจารย์อาจารย์ลั่นเหรอ คือผู้ใดเนี่ย โอ้ปีนี้สติกเกอร์ถึกใจร้ายครับพี่น้องปีนี้งามว่ะ เป็นแบรนด์โฆษณาพร้อม แล้วก็มีรูปสติกเกอร์ติดอย่างงามเลยปีนี้เออมันอย่างจังซี่แม่มันจะคือรถหมอลำครับไปใส่มาใส่ <laughs> มีรถของลุงตู่นะคันเดียวครับมีสติกเกอร์ อัน อีกสองคันก็เป็นรถบอสกับรถไอ้ อ่าป้าอำนาจกะ สิเป็นคิวอัน คิวมินซีว่าซั่นเด้ คำคันเซ็ตแล้วก็สิเป็นท่านี้นะครับพี่น้องนะครับคันเซ็ตแล้วก็ สิเป็นรูปอันอันนี้นะครับนี่ โอ้ยน่าสิเฮ็ดรูปสาวน้อยเพื่อนเพลงนะว่าเขาจะฮู้จักว่าเป็นรถหมอลำนะพี่น้องเนาะ อันนี้มีแต่รูปมันโฆษณาอย่างเดียวได้เลย อืม มักมักมักครับ โอ้อลังการเลยคือเลย สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมีโสม โสมโอที สรุปแล้วจะลอกสติกเกอร์ออกบ่ครับเนี่ย
บอครับ
โอ้คือเนียนอยู่ได้เนาะมันก็ดีอยู่ดีอยู่ได้เนาะ
ทีมงานจากกรุงเทพครับแน่นอนอยู่ครับเสีย
เออ เห็นห้องมั้งล่ะครับเอาไฟสปอตไลท์บ่
ใช่อยู่ครับ
ได้อยู่บ่
ครับ
โอ้ได้อยู่ โอ้ยเราดีก็งามอยู่ได้แล้วกันเนาะเออ พระเอกวัดก็รอเลย
รอดู รอดูตอนเสร็จครับรอดู
อัน ผู้นี้แฮงรอผู้นี้ก็จักผู้ใดอะดิครับนี่ครับ เออ
รอดูครับพรุ่งนี้เช้าดูไปดูอีกทีครับ
เออ อย่าให้เสียชื่อเสียงนะครับเด้อทีมงานจาก
ครับผมครับ
ขอนแก่นหรือกรุงเทพนี่ <laughs> ได้เขาตีได้ครับเอางามครับโอ้ยรถขี่ไล่ก็เป็นรถงามเลยครับบัดนี้พี่น้อง คัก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  เอากินข้าวกินน้ำแล้วบ่ครับนี่ครับ
ยังเลยครับ
กินข้าวอยู่ไสแล้วบัดนี้
นะขับแก้รถพาไปใส่พวกครับ
ฮะเขาแก้กันสิผ้านั่นบ่ ปกติแล้ว ไอ้ป้าอำนาจสองบริหารนะครับ มารียังอยู่นี่กุ้ง ฮะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นมีหลอดไฟอยู่ซั่นนะครับเพิ่นว่ามีสปอตไลท์อยู่นี่แหละครับ รถขี่ไล่เป็นรถงามเลยพี่น้องมาเนี่ย เอารถบัสไม่ได้ติดป่ะครับผู้ใหญ่บ้านครับ
รถบัสขั้นตอนต่อไปขั้นต่อไป
โอ้รถบัสอีกสองคัน
รถบัสแบบทั้งเบิดหาขั้นครับคงสิต่อไปพุ่นล่ะ
อืมห้าคัน
ตาม ลำดับเหตุการณ์
โอ้ น่าสิเฮ็ดเป็นนี่นะคือฟังนายกุ้งเห็นแล้วบ่
ก็นั่นแหละอยากได้ตัวนั่นแหละ
เออสวยไปเขาจะเขาจะว่ารถหมอลำไหม
เอาเอาเหลียเอาตรงใส่
เนาะ
สุดอยู่บ่
ไหนนะครับสร้างใช่ล่ะ
ฮะบ่บ่บ่
พอสุดว่าบ่ได้
ประสานงานผู้ใดเลย
บ่บ่บ่ตัดตัดตัดคลิป
เออ เออ
เดี๋ยวตัดตัดก็ได้ตัดก็ได้ตัดตัด
ไอ้เรื่องไฟเรื่องหยังวางเลย
เออ
ออกส่วนนี้เด้อ
เออ
ไอ้ ภาษีคนละอย่างกัน
โอ้
คันไม่รู้ภาษา มันเป็นภาษีของออกแกนหายใจคือของคำพูดใจ
ไอ้สปอตไลท์เฮาอยู่ไสเนี่ยสปอตไลท์
แต่ภาษีตัวนี้ที่ว่าไม่นี่เป็นภาษีของบริษัทเขาจ่าย แตกต่างกัน
เออ
โอ้เจ้ามาแล้วบ่เออเอามาสั่นมา
พอมีโลโก้ปุ๊บมันสิเป็นว่าภาษีที่ตามลงมา แต่ว่า
อืม
ออกแกนก็ไปเก็บเพิ่มเติม
เออพอสงกรานต์เอามากำลังเอามา รอก่อนรอก่อนพอดี
นะ
อืม
ตัดออกก็เด้อ
เอา
ขออยากได้สั้นล่ะถ้าปกติมันก็ต้องมี
กินแล้วเด็กกว่าได้ไอ้
งามงามงาม
นิดนึงอ่ะ
จังคิดว่า
งามครับ
ไปเรื่อยๆเห็นบ่ ไอ้
ท่าน
ผิดคันไหนบ้างคันไหนตัวไหน
เอาเครื่องอาบน้ำมาอยู่นี่เด้อ
คัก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 สวยสวยหรูๆครับ เอาสำหรับคลิปนี้กับความเคลื่อนไหวของพี่น้องสาวน้อยครับของลุงตู่นะครับเด้อ มันนี่กับมาฮอดตั้งแต่พุ่นละครับแต่ว่ามันนอกเมื่อแห้งข้าวต้มครับพี่น้อง นอกเอาเสื้อหางฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมากับฟ้ามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เบิ่งแล้วเมื่อแล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้งสู่สุขคนครับ ร่ำรวยร่ำรวย อ่าอย่าลืมนะครับ ม้วนแล้วก็อย่าลืมซื้อครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลุงตู่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้ก่อนครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับโอ้ย รายการรายการรถกีฬาเป็นรถงามเลยแบบนี้